พากันกินเร็วๆ ดูเจ้าตูบทั้งสองตัว พากันทานข้าว กินข้าวอย่างหนักหน่วง กินเร็วๆ ลูก ฟังความ ฟังความ อาหารຖືກปาก กินขนาด เอาน้ำซุปน้ำเผอมาให้พวกเธอกิน เอาเร็วๆ เร็วๆ เอ้ย มันปิวไปแล้ว นี่อย่ามัน บ่ลิ้นมัน บ่เอา บ่เอา กิน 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 อย่าดื้อลูกเอ้ย พากันกิน ผู้กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม ไวๆ กินแม่ จักหน่อยโพะโตมาบ่ได้กินได้ไหน มันหายได้ เร็วๆ รีบกินนะ กินแม่ กินแม่ ติงติงตัวนี้ทำไมบอกไม่ฟังอ่ะ ไปกินเด้ ไปกินไว้ลูก ผู้ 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 อ่ะ รีบพากันกิน แหม อย่าทะเลาะ อย่าหายกัน มานี่ มานี่ อิ่มแล้วบ่ มาเร็วลูก มาเอาไว้ มากินเร็ว นั่นแหละ เพิ่นจะอุ่นน้ำถุงยาง เพิ่นแล้วเพิ่นจะอุ่นแล้วนะ อย่า อย่า คือห่วงแท้ อย่า อย่า เอ๊ะ น้อยๆ นึงก็ฮู้จัก กินเร็วๆ อิ่มหรือยัง ไปแล้วตัวนั้น มานี่ ติงติง กินให้อิ่มเด้อ เจ้าไปลิ้นเด้อ กินเร็วๆ เร็วๆ เร็ว เพิ่นหายเนาะ เพิ่นบ่ให้กินน้ำนั่นล่ะเนาะ จุเท่าเพิ่นอิ่มจั่งได้กิน โอ้ย ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ອີ່ມແລ້ວທຳທ່າຢ່າງນັ້ນແລ້ວບໍ່? ແບບນັ້ນບໍ່ຄົນອີ່ມຫະ? ແບບນັ້ນບໍ່? ຕິງຕິງ ນີ້ ຫຼັງຈາກອີ່ມເຂົ້າແລ້ວກໍພາກັນມີຄວາມສຸກຈັງເລີຍ ມີຄວາມສຸກຈັງເລີຍ. ກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່? ພວກລູກກິນນ້ຳແລ້ວ ຮະ? ພວກລູກໆກິນນ້ຳຫຼືຍັງ? ລູກໆກິນນ້ຳຫຼືຍັງ? ກິນນ້ຳຫຼືຍັງ? ບອກໃຫ້ກິນນ້ຳ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍກິນນ້ຳ. ບອກຟັງຄວາມແດ່ທຸຍເອີຍ ກິນເຂົ້າແລ້ວກິນນ້ຳ. ເບິ່ງຄວາມຊົນ ຄວາມຊົນ ຄວາມດື້. ນີ້ຄືນິໄສຂອງພວກເທີ ຢູ່ສອງຄົນກໍທະເລາະກັນ. ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າ. ຮ້າຍກັນເຮັດຫຍັງ ຢູ່ສອງຄົນນີ້ກະ ວະ ຫັ້ນນາ ຢຸດ. ມາເບິ່ງຄວາມຊົນ. ຢ່ານະ ເຈັບນະຫະ ເຈັບໄດ໋ ໃຜວ່າບໍ່ເຈັບ. ກັດແບບນັ້ນນະເຈັບໄດ໋ ຊ່ຳກັບມວຍລົ້ມພຸ້ນໄດ໋ ອັນນັ້ນໄດ໋ ຫັກຄໍຫັ້ນໄດ໋. ຢ່າ. ທະເລາະກັນເບິ່ງທຸກຄົນ ມາດູ ຫຍອກແຮງໄດ໋ສອງອົງເຂົາ. ຜິດກັນແລ້ວ ນັ້ນເດ ຜິດກັນເຮັດຫຍັງ? ຜິດກັນແບບນີ້ນະ ບໍ່ສາມັກຄີແບບນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເທື່ອໜ້າເດີ.
น่ะ